สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์อีกแล้วนะคะ อยู่กับยีน Breyton Sure นะคะ วันนี้นะคะเรารับรถมาใหม่นะคะ เป็นน้องม้าค่ะ นั่นก็คือ FORD Mustang 2.3 Ecoboost ค่ะ เป็นรถของศูนย์ Ford Thailand นะคะ เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 56,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถเป็นปี 18 จด 19 ค่ะ สีเทาดำนะคะ ราคาเพียง 2,159,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันคันนี้กันเลยนะคะ ค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสไตล์ฟอร์ดทรงสปอร์ต มีโลโก้ม้าสวยๆ แบบเท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไฟ LED นะคะโปรเจคเตอร์ค่ะ ทั้ง Daylight Running Light และไฟตัดหมอกเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะขอบ 19 ค่ะ ยาง Pirelli ปี 2020 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันเลยนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะจะเป็นเบาะสีดำค่ะ เดินด้ายสีเทานะคะ พวงมาลัยนะคะมี multifunction ค่ะ แล้วก็มี paddle shift มาให้ค่ะ เลขไมล์นะคะเพียงแค่ 56,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะหน้านะคะจะเป็นเบาะหน้าไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ จะมีหน้าจอทัชสกรีนมาให้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธหรือเสียบสาย USB-C ได้เลยค่ะ คอนโซลแอร์นะคะ จะสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มโหมดขับขี่ค่ะ สามารถปรับได้ 5 โหมดนะคะ ส่วนปุ่มถัดมาค่ะ จะเป็นปุ่มปรับพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ 3 ระดับค่ะ ปุ่ม Push Start จะอยู่ตรงนี้นะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ สวยไม่มีรอยขาดนะคะ คอนโซลนะคะ สภาพสวยใหม่เอี่ยมหมดเลยค่ะ สามารถนั่งได้ถึง 4 ที่นั่งนะคะ เป็นทรงสปอร์ตสไตล์ Ford Mustang เลยค่ะ รถคันนี้สวยพร้อมใช้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ท่อคู่ด้านล่างนะคะ ไฟนะคะจะเป็น LED ค่ะ เปิดฝากระโปรงรถตรงนี้นะคะ เห็นเป็นรถสปอร์ตแบบนี้นะคะ ภายในกว้างนะคะ สามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ รถคันนี้นะคะ ของแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ 180 องศาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ EcoBoost ค่ะ เบนซิน 4 สูบ เครื่อง 2,300 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 300 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์สวยๆ เดิมจากศูนย์ Ford Thailand เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 2,159,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถฟรีดาวน์ 0%ผ่อนเพียงแค่ 36,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจนะคะติดต่อมาหายินได้ที่เบอร์ 083-333-3383 หรือ @ADD 9999 และพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.